ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้เราจะมา กู้ข่ายกันนะครับ เป็น บ่อดินเก่าครับ คัดมีอยู่ สามผืนครับ มาดูครับว่าจะติดปลาหรือเปล่า โดนแล้วครับหนึ่งตัวครับ เป็นปลานิลนะครับ ไซส์ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับ โดนอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กกว่า เมื่อตะกี้ครับ ประมาณ 1 กิโลครับ ก็ กู้ข่ายเป็น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูผลงานครับ วันนี้ เราได้กี่ตัวครับ ก็ได้ประมาณได้สี่ตัวนะครับ เป็นปลานิลใหญ่สองตัว แล้วก็ไซส์ กลางๆครับสองตัวครับ